ไปเกินเกินคำพูดคำพูดว่าก็ถ่ายคลิปไปนำแล้วก็เลี้ยงงัวไปนำเนาะอาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำแล้วก็เลี้ยงงัวก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะก็เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยมีหยังก็เลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปซั่นนะก็สิความ
เพิ่นมักเลี้ยง
ก็สิความฝันของของไผหลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเนาะที่แนวนี้นะเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักแบบว่าหั้นนะสบายดีทักทายสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มาสองคนพากันมา
สบายดีพี่น้อง
มาเบิ่งงัวเนาะพี่น้องอยู่เมืองโพนทองแขวงจำปาสักอยู่ใกล้ๆกันกับปากเซนี่แหละข้ามขัวแม่น้ำคลองมานี่ก็แม่นภูสะเลาวัดภูสะเลานี่แหละพี่น้องอยู่เซเนาะมาไกลแน่เพราะว่าเห็นเพิ่นโพสต์อยากขายงัวอยู่อันนี้เนาะอยู่ในเฟซบ่ดอนก็เลยทักมาก็เลยมาเบิ่งก็เลยสิบ่ดอนมาเบิ่งนี่เนาะตั้งแต่สองมื้อพู้นน่ะก็เลยตัดสินใจว่าสิเอาเนาะเดี๋ยวเอาตัวหนึ่งแหละพี่น้องเดี๋ยวบ่ดอนสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะแล้วก็มาเบิ่งราคมราคามันว่าถูกหรือแพงเดี๋ยวถ้าตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิแพงแหน่แหละช่วงนี้เพราะว่าเงินบาทขึ้นเนาะ
ตอนนี้ว่าเรายังนั่งท่ารถรถที่เพิ่นสิมาเอางัวให้เราเนาะเพราะว่าเราบ่มีรถมาเอาเด้พี่น้องต้องจ้างรถเขาไปส่งอยู่บ้านพู้นแหละเพิ่นบ่ทันมาอยู่ <laughs> เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาว่าจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเป็นงัวควายเป็นแนวใดแล้วก็ราคงราคามันเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเราสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยค่างัว
โอนเอาได้วะ
เออโอนทางบัญชีเลยสองบาทอืม
ฮึบ
ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเพิ่นได้แล้วเนาะนี่อ้ายเพิ่นเจ้าของเพื่อนเพิ่นก็มักเลี้ยงงัวคือกันเด้อเนาะจ้ะเนาะ
มักเลี้ยงงัว
มักเลี้ยงงัว
ม่วนเคยเลี้ยงแต่ยังน้อย
เออ
เคยเลี้ยงแต่ยัง
อาชีพอาชีพเจ้าก็
เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานเนาะเป็นตำรวจบ่
<laughs> ก็สิประมาณนั้นแหละ
<laughs> เป็นตำรวจเนาะแล้วก็เพิ่นก็
ตำรวจประชาชน
มักมักเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลี้ยงงัวนำงัวเพิ่นก็หลายได้เป็นสิบโตพู้นพี่น้องเอ้ยเวลาเลิกแต่การได้หยังก็ไปหาตัดหญ้าตัดหญ้ามาบ่ได้อยู่ <laughs> เลี้ยงงัวบ่ได้อยู่เดะ
เออ
<laughs> ต้องรู้ต้องมีต้องใจมักอีหลีจั่งเลี้ยงได้
เขาจะเฮ็ดได้ใจมาบ่ได้
เออแต่บ่มักเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้แล้ว
เพราะว่าต้องหาอาหารหาหยังให้มันกินต้องเบิ่งมัน
เสริมแบบว่าเสริม
เอออาหารเสริมตอนนี้เรากำลังท่ารถมาเอาอยู่พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจะไปถ่ายงัวให้เบิ่งเด้อ
กินแล้วกินเรื่อยได้ที่กี้รักขางัวเนาะ
ตอนนี้ก็ อืมรถเพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง
ขางัวไปมา
รถขนงัวเพิ่น
โอ้ขนาดนั้น
นี่งัวที่เราเอาเนาะเดี๋ยวเมื่อเดือนเราจะสิบอกราคา
นี่ไงก็ เขาจะว่านี่ไปขายกะหรี่มันขายคอขายของกันไว้เนาะมันคิด
<laughs> ว่ากระดิ่งก็ว่าแถมว่ากระดิ่ง
แล้วน้องมันคิดตำราเนาะญาติเนาะขายคอขายขอดบ่ได้
แม่นแล้วก็รีกับปลาไป
น้ำเก็บเตี้ยตัว
ไปขึ้นขึ้นคำพูดคำพูด
ไป พูดแล้วเว้ย
โมแม่ดีบ่ดีเนาะ
อยู่ไว้ตัวจะเอาเนี่ยงานเลยหมดสอดเด้
เออเออ เอาเอาดึงดึง
เพิ่นบ่เลือกเอาทีเอาเอาเอา
หนึ่งเขามัน
หนึ่งเขาเหรอ
เอา
รอดึงเอามันลุก
ขึ้นขึ้นมาที่สูงขึ้น
เอามันคือ
เออ
เออ เอาพี่น้อง
ไปลุกขึ้นขึ้น
เมื่อกี้ทหารเขาเอาขึ้นรถปุ๊บเท่านั้นแล้ว สุดยอดแล้ว
อืม
ขึ้นขึ้น เกิด
ขึ้นขึ้นไม่เคยขึ้นอยู่หรอก ขึ้น
เอา
อย่างเงี้ยไปไหม
เอามันไปเลย
พอคนนี้ว่าเทือกสอดนี่ถึงเรื่องมันจะเป็นเอาหัวสอด
ไปขึ้น ขึ้นละ
เกี่ยวมือแล้วเกี่ยวมือดึง
เจ้าเขียนนะเกณฑ์ตามพวกมานี่บ่ถามบ่รู้จักว่ากูบ่
ขาด
โอ้โห
เดี๋ยวส่งความ
หักหางมัน
ไปขึ้น
มาจักเบิดแล้วนะ
กันหางหางมันก็มันเอาไปเลี้ยงเนาะ
เออ
หักมันออก จับขา
จับขาขึ้นเลยเหรอ
อืม หางหางมันไปเลี้ยง อ๋อ ครับ
ขึ้นไปขึ้นขึ้น
เอาชุบ
ผู้หนึ่งนะสิถูก โอ้ย
เกี่ยวเกี่ยวมือเลย
เอาไว้เถอะ
เอามาเอามาชนนึงชุบชนนึงมาชนมาชน
เห็นไหมเนี่ย
ชนต้องคูณนะมึง ป้อนตัวไหน
ตางามซื้อเพิ่น
บอ เฮ้ย ป้อนเออเอามาไปจองเสร็จแล้วหมดเจ็บมือ
ขึ้นไปเนี่ย ไป
อย่างมันนอนมันนอนยากเลย
นอน
ว่ามันนอนนะ มันลง เจ็บมือกันก็หักขาเลย เอา
คนเข้าไม่ได้เดี๋ยวกันกันกันหรอ
เอาเอาเอาขาขึ้นที่เก้าไปนี่ เออ จับขาขึ้นเลย เออซุกไปนี่
ไปไป ขึ้นขึ้น
เอา
ขึ้น ขึ้นไป
เอาหางมาเตะเลย
อ้าว ขึ้นห้ามแต่ผมที่
โอ้ยเตะเลย
ขึ้น ขึ้นไปก่อน ปาลงมาเนี่ย โอ้นั่นก็ได้ตัวเดียว
เราอย่ามัน
นี่แล้วก็ว่า
จ้ะ
ยังเก็บแล้วเนี่ย
คนสี่ที่เลย
กล้องค้นหาเรียบร้อยแล้ว
ไป เฮ้ย ย่างด้วย
เอามันนอนลงเลยติ เดี๋ยวมันสินอนเอง
ลุกขึ้น
กล้องค้นหาแล้วลุก กล้องค้นหาแล้วนี่
เฮ้ยสุกไหม
อย่ามาอย่ามาตัวนึง
สุก เฮ้ย ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
เหรอว่าสองตัว
มันบ่ซ้อมกันเหรอ
ตัวคู่กันเลยเนาะ
น้องจะลงเออ
คู่กันเลยครับ
มันแล้ว มันเรียกเป็นฝูงแล้วก็
เลยไม่คู่เลยขับดิ
โจทางเอาหน้าเราดินเด็ดคนมาบอกตัวมาอยู่ไหน
บ่
เออคนบอกสุดยอดได้ตัวเนาะ
เออเออ เอายามันบ่นอนก็ยามันเออบ่ลุก
เว้ยมันลุกเยอะเนาะ
ลุกเองหมดแล้วเข้าไปไป
หลบลง หลบลงหัน หลบลง
ที่รถจ้างมามาเออขอที่
เดี๋ยวอะไรกดเข้าไปดู ลุกขึ้นบ่
เยอะ ไปเมื่อ
ออกแล้วคง
เมื่อเด้อวันนี้เด้อ
เออเอาขอบใจขอบใจ
เออ ขอบใจคือกัน
ได้ได้
เมื่อเด้อทางนั้นเด้อ
ใจขอบใจเป็นนักเป็นใจกัน
โดยโดยโดย
หามาเว
โดยโดย ตอนนี้เรากำลังเมื่อเนาะพี่น้องเดี๋ยว ไปหอดเทือนพุ่นเนาะพี่น้องมาสิบอกว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็สิบอกว่า บอกรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะไปพอกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละ น้องน้ำคิงอยู่เพื่อนเนาะอยู่กับพ่อใหญ่ จะมาเผาเมื่อนี่ จะเพิ่นซอ
เออจะเติมมันอยู่หันแน่แต่จอดเทิงเติมเติมอยู่ไหนอยู่บ่ว่า
ตอนนี้ ก็มาหอดเพื่อนเนาะพี่น้อง นี่กำลังจะลง เท่าไรค่าส่งสองแสนหาอะไรเนาะ
แต่เนี่ยก็อาจจะกลับไปอีก
สองแสนหาเนี่ย
จะหายว่าดีหาชีพอีก จะมาได้เงินแสนเดียว
สามแสน
แต่มันก็แสนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
จับเมื่อคืนนี้วันนี้
นี่ เดี๋ยวบอลสิมา ให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันโตใหญ่ส่ำใดอยากสิมาบอกราคานำ ราคาก็ สี่ล้านแปดแสนกีบเนาะพี่น้อง สี่ล้านแปดแสน เป็นเงินไทยก็ เท่าไหร่วะ ประมาณหมื่นสามนี่แหละพี่น้อง หมื่นสาม
เอา
เพราะว่าช่วงนี้เงินบาทขึ้นได้เนาะแบบว่าเดทเงินบาทขึ้นได้พี่น้องขึ้นชัดขึ้นแบบอู้ แบบว่าร้อยหนึ่ง ก็สามสิบ
แต่ก็ถ่ายเห็นเห็นตอนมันกิน
เออ สามแสนสี่สิบปลายพันพู้นละหรือว่าสามแสนห้าสิบพันพู้นจ้ะ เรทเงินบาทขึ้นหลายช่วงนี้
แต่ก็ว่าเอาแล้วมันถ่ายใส่ก็ได้ นี่เบิ่งมันกินอยู่เบิ่งเนี่ยมันดึงดึงนี่ขนาดเราบ่เคยคุ้นกับมันเนาะ
อ่า
ขนาดเราบ่เคยจับมันจักเทื่อบางนี่
เป็นงัวแม่ งัวลูกสอดเนาะพี่น้องเห็นปะ เดี๋ยวโบราณที่ทายเบิ่งใกล้ๆฮะอยู่จับ
อย่าสิเข้าใกล้มันได้
จับอันนี้มันลายน้ำไม่ได้เส
เอาเอา
ขาก็ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่มันต่างคง
คนนี้ชื่อพ่อ
ต่าง ต่างงัวหลาน
งามตาสะงามตา
งามตาตาเพิ่นงามงามพี่น้องจับจับอันนี้มันน้ำที่เฮ้ยจะสิเผาให้มันลาย
อะ
จับเสือกมันนี่นะเออ เห็นบ่
มา
นี่พี่น้อง โอ้จับเสือกนะ อยู่ว่ามันที่เอาเอานะให้มันกิน
แต่ก็อย่าเข้าใกล้มันติ
นี่แต่ว่างัวมันอันนี้ โค้งมันใหญ่อยู่เนาะพี่น้อง มันยังสิใหญ่ขึ้นอยู่
เอาเอาเอาบ่ยะโดบ่ยะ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 
เป็นงัวน้อยเนาะ
เอาเอาเอา
งัวยังน้อยอยู่เลยพี่น้องยังปีสองปีนี่แหละแต่บ่ทันได้
เอาเอาเอานี่เอา บ่ยะดอกจะไกสิย่างไปย่างมาอะไรติ
ได้ลูกจักเทื่อดอก ว่าใช้เบิ่งขาเบิ่งข้างดังมันเห็นบ่ อยู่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 
อยู่อยู่บ่ย้านดอกเบิ่ง อื้อ บ่ย้านดอกเอากินนี่
มามาสิเบิ่ง
โอ้ย
ดึงมันติ
อีแดนย้านอิหยังปานนั้น
เป็นจั่งใดพี่น้องถูกหรือแพงบ่ดอนซื้อเนาะเป็นงัวแนวใหญ่เลยพี่น้องแบบว่าบ่แม่น มันผสมอะนะเป็นแม่มันหั้นเป็นเป็นงัวพันธุ์หรือว่าบ้านเราเอิ้นงัวพันธุ์เนาะ แต่บ้านบ้านเราเอิ้นว่างัวใหญ่หั้นน่ะบ่แม่นงัวลาดเราธรรมดา
งัวแนวพันธุ์งัว
งัวแนวพันธุ์ บ่แม่นงัวบ่แม่นงัวงัวลาดเรา แต่ว่าฝั่งไทยเพิ่นอาจสิแนมว่างัวลาดหั้นนะเพราะว่าฝั่งไทยเพิ่นมีส่วนหลายมีแต่งัวเนาะงัวใหญ่ๆเนาะ นี่ก็ถือว่าใหญ่ ใน แบบว่าแนวใหญ่หั้นนะมันก็ยังสูงยังอันนี้อยู่มันมีสะดือสะหยังนี่ได้ มีสะบือ มีสะดือแบบงัวนะเนาะแต่ว่างัวลาดเราบ่มีนะ แล้วก็จิ้มมันก็ดำใหญ่ แบบงัวพันธุ์นั่นแหละ <laughs> ว่าตาก็งาม ตามันแต่มาอยากได้เนาะ ได้ให้มันมาเซิงกับงัวตัวนั้นงัวเถิกที่บ่ดอนซื้อมาหั้นแหละเนาะ ซื้อมาก็ นี่แหละอ่ะก็แม่เดียวเนาะพี่น้องก็บ่ทันได้ได้ลูกซ้ำดอกซื้อมาเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่แต่มันได้ลูกก็คือสิโอเคเนาะ ถ้าเลี้ยงเอาลูกมันเนาะ ซื้อในราคาหมื่นสามพี่น้อง ถึงค่าส่งค่าหยังค่าส่งกับ แปดเก้าร้อยพู้นนะค่าส่ง เขาเอาเพราะว่ามาไกลเนาะ มักแจกได้ก็เอาแพงแน่แหละคันเขาซื้อแบบลงเขาลงขาสัตว์หั้น ราคานี่บ่ได้ดอก แต่ว่าเราซื้อมาเลี้ยงหั้นนะมันก็สิเขาก็ขายแพง ก็แพงเติบหั้นแหละแต่ว่า มัน เราอยากได้หั้นนะ มันก็บ่มีงัวแนวนี้เลยนะแถวนี้นะมันหายากมันอึดแนวแบบว่าลูกสอด หรือว่าลูกผสมอิหยังหั้นเนาะ มันอึดได้แถวนี้พี่น้องเอ้ยบ่มี บ่ดอนก็อยากได้เนาะ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาเอาหญ้าให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ ยังยังอยากย้านอยู่ ยังบ่ทันดึงอยู่ เดี๋ยวตอนแลงสิไปเอาสิเอาหมูตัวนั้นมันมาเพราะว่ามันยังปล่อยอยู่
งามตางามตางามตา
ชื่อสงามตา เพราะว่าตาเพิ่นงาม เขาตั้งชื่อให้แหละแต่พุ่นพู้น เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งสองเดือนเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าเราสิเฮ็ดให้มันอ้วนดอกแล้วปล่อยมันก็อ้วนดอก
อืม
บ่ยากดอก
สิพาปล่อยมันได้
อ้วนขึ้นมันก็งามกว่านี้หั้นแหละอ้วนตอนนี้มันยังอยาก
สิได้ก็สามสี่มื้อพู้นแหล้วจั่งปล่อย
ขี้จ้อยๆหยังแหน่หน่อยหนึ่ง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย งัวบ่เป็นโรคบ่เป็นตุ่มเนาะ งัวเขาขังไว้แบบว่าบ่ได้สู้อันนี้ ขามันก็ใหญ่กว่ากว่างัวลาดธรรมดาเนาะแต่ว่าเบิ่งในกล้องอาจสิ บ่ปานใดเนาะพี่น้องเบิ่งตัวจริงมันก็อันนี้มันก็มันแตกต่างในกล้องหั้นแหละ <laughs> เป็นจั่งใด
หือ
<laughs> ถูกหรือแพง เออ
ก็จักแหล้วก็
<laughs> น่ะ
<laughs> เพิ่นมักเนาะ ก็เอา ก็แค่นี้แหละ มักเลี้ยงมักหยังอยากได้ก็เอาเนาะ ความสุข
มัก มักบ่ดอนก็มักเลี้ยงงัวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซะ ก็อยากเลี้ยงงัวนำนะ ก็เรามักหั้นแหละเราจั่งอยากซื้ออยากมาเลี้ยงมัน เพราะว่าเราก็ถ่ายคลิปไปนำแล้วก็เลี้ยงงัวไปนำเนาะ อาชีพหลักก็คือ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำแล้วก็เลี้ยงงัวแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะ ก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยมีหยังก็เลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปจั่งซั้นนะ ก็สิความ
เพิ่นมักเลี้ยง
คือสิความฝันของของไผหลายๆคนนั่นแหละพี่น้องเนาะที่แนวนี้นะ เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักแบบว่าหั้นนะ แล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินเนาะเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเรา
ก็บ่ ก็บ่อันนี้
บ่ร้อนก็คิดแนวนี้ล่ะ
เห็นเพิ่นมักเลี้ยงก็บ่
อืม
มีพอปานใด อยากได้มาเลี้ยง โอ้ รถเราตากแดด
หมื่นสาม
ขนาดนี้ก็ยัง บางคนก็อาจสิว่าเนาะ ทางบ้านเราก็สิว่าแพงแหน่ แต่ว่าก็
อืม
ก็บ่แพงดอก เพราะว่ามันก็เป็นงัวอันนี้แหน่ โอ้ยเห็นนี่
อืม
ดีใจอยากได้ขนาด เพิ่นอยากได้เนาะ เพิ่นมาถามก็
ปลามันให้ปลามันโลด
เพิ่นเห็นอันนั้นมันงาม เราก็บ่ห้ามเพิ่นเดะของเพิ่น
มันก็อยากขี่จ่อยๆแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่างัวเขาขังไว้เขาบ่มีเวลาเบิ่งมัน
แม่น
จับมันไว้ได้มันแล่นไปได้ เฮ้อ
เออ
จักหน่อยมันใหญ่เนาะมันนี่มันบ่ทันใหญ่
แฮ่งสิส่ำตัวงัวเหลืองเราพู้นแหล้วเนาะ
โอ้ใหญ่กว่าแล้วเฮ้ย ใหญ่กว่าเบิ่งโครงมันก็หุเนาะ
คือบ่กินใบขี้เหล็กนี่มันบ่กินบ่ใบขี้เหล็ก
เบิ่งโครงกระดูกค่ะ เราบ่เน้นเรามัน
เอ้า เอ้า
เพิ่นว่ามันบ่กินเพิ่นว่าเบิ่งงัวบ่จำเป็นที่เบิ่งให้มันอ้วนมันหยังก็ได้เนาะ
เอ้า
แบบว่าเราเบิ่งโครงมันถ้ามันใหญ่มันหยังเราก็เอาได้เนาะเพราะว่าเราเอามาเฮ็ด มาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์หั้นนะพี่น้อง มาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์อาศัยเอาลูกมันซื่อๆ แต่ว่าตัวใดมันเบิ่งมันคือสิใหญ่เบิ่งมันคือสิอันนี้ เราก็จั่งเอาเนาะ แม่นว่าสิอันนี้ดอนก็เบิ่งบ่ค่อยเป็นปานใดดอกซื้อไปเลยเนาะ ก็ เบิ่งตามศึกษาเบิ่งใน YouTube เบิ่งในหั้นในนี่แหละตามหมู่ซื้อนั่นแหละ บ่เคย
อ่ะ อยู่นี่เด้อ จะนอนหมู่มาตอนนี้ ยังอยู่นำกัน
อันนั้นพี่น้องก็จังไดก็เม้นมาบอกตำหนิจังไดก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้องเนาะบ่ดอนก็บ่จักผู้ใดเป็นผู้ใดเคยเลี้ยงงัวหยังหยังก็เบิ่งงัวเป็นก็เม้นมาบอกแหน่ตำหนิจังได ถูกหรือแพงก็เนาะเม้นมาบอกแหน่ ก็บ่ดอนก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดี <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อแล้วบัดนั้นบ่ดอนสิมาอัปเดต มาเป็นจังไดเนาะชื่อนางงามตาเนาะ
งามตา <laughs>
เออตั้งชื่อเพิ่นไว้แหละพี่น้องเอ้ยนางงามตา ไป